บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบซึ่งตรงกับวันที่เก้าเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดที่ข้าพเจ้า PiyawanTheepprasan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคจตุเทวตาสัทธัมมังนุมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสเคกเมจรุเปคิริสิขารตเตจันทริเขวิมาเนทีเประเถจคเมตลุวนะคหเนเคหวัตุมหิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชละทะละวิสเมยขคันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถถายะสัพพปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะสมาหุนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปัตถวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปนินางปุเรตวะปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสเมงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเกนะสติมปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะรันเตหิทัสสหิจโลกาธตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสสนยภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวสกยิกานังเทวนังเอตทะโหติอยังโข ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวันนิมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะระอันเตหิทัสหิจโลกาทตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนยาภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปีเอนะภควาเตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาปัสสยมาติอตโคตาเทวตาเสยทปินะมะภลวะปุริโสสมัจจิตังวาพหังปสาเลยะปสาริตังวาพหังสมิชยะเอวะเมวะสัทธวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอตโค ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสี มหาสมโยภวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติอตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนรุชุกมกังสุสรเทวเนตังนิคาเหตวะอินทริยานิรขันติปฏิตาติ อาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวกีลังเชตวปาริคังอินทกีลังโอหจัมมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัขติอตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสนยภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานารันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสิยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวังปเตติโข เตภิกขุภควโตปิจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมมะนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปนิพิโยปัญจสเตยัตตวาวันเนกปิละวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาตภิกโวเตจะอัตตปมะการุสุตวะพุทธัสสะศาสนังเตสังปตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตามัทขุงสหสังทัสสตริงสตังเอเกสหสนังอมนุสสานามัทขุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจสภาปิญญายาววัคคิตวานาจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาตภิกขเวเยวังกิยิสมิคิระหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติมนัง ชัสสหัสสะหิมวัตยขานานันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังสัตตคิราติสหัสสายคณนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติวนังอิเจเตสุรัสสหัสสายคณนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติวนังเวสามิตาปุจจสตายคณนาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติวนังกุมพิโรราชคายโกเวปุลสันนิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยคณังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคายโกโสภคสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตตละโตปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคณังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโออินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคณาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสภาโออินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมัทิสังทัตตละโตตะกิเนนาวิรุณโกปชิเมนาวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทัลลมนาอัตังสุวรรณกปิรวัตเว เตสังมายามิโนทัสสาคูวันจนิกสัทธามายากุเตนตุเวเตนทุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกมเสโถจากกินวันทุนิมันทุจะปนโทปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชะโนสัพโพ อคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจเนจลาชโนคันธปาสหราชุภิโมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง อัตคุณภาสนาคาเวสาลาสหตัจกะกัมพลสัตลาคุปยคาสายติภิยามุนาทัตตลัทธาจะอคุในคาสยสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเยนะคะราเชสหสหาลันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะปชาปตาจิตราสุปนาอิติเทสานามังอภยันตถานาคาราชานมัสสิตุปันนโตเกมมังคสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวาหยันตนาคาสุปนาสรณมากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิทธาพัตโรวัสวัสเสเตอิติมันโตยัสสิโนคลากัญชามหาปิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุจิติชาภารัตนมุจีสหสัตตังสัพพริพุทธานังสัพเพเวโรจนามัคคสันนหิตวะภลิงเสนัง ราหุมันทัมปะขมุงสมโยธานิพัทเตภิกุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปทวีจะเตโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวโสโม จะยัสสสาสหเมตตากรุณาคยิกาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทกายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจะเทวาสหรีจะสมาจาทุเวยมาจันทสุปนิสันเทวาจันทโมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสันเทวาสุริยมุคุปุรกิตานัคตนิปุรกิตวาอคุมันทวลาหกาวสุนังวสุวเสโทสกปะกปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐคูสหพุเทวาชลมคิสิขาริวาริทกาเทโรชาชา อุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิลาอาคุอคุวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุ สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิทาปทุสิกขาคูอคูมโนปทุสิกขาอัฏฐคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสตากายสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนมันโตยัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอรุณาคุเวคณาสาสหวัฏฐตะไคหปมุขะคุเทวาวิจักขณาตถามัตตหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปุจุโนโยติสาภิวัสติทัสเสเตทัสสตากายสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโน มุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเกมิยาตุติสะ ตุสิทธายามากัตตกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลมัสสิทธาชตินามาจาสวานิมานรติโนอคุตาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสตากายสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสเทเตเทวนิกายสัพเพนันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจัน เยสัทธิสาสหภวุชตาติมกิลังโอคตินมนาสวังทะเขโมคตรังนาคัง จันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปตาอิติมัตโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติวานังสหัสพรหมลกนังมหาพมา พิติทติ อุปปโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทัสเสทาอิสระอาคุปัญเจกะวาสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมราชนาภิกามิปัญจกนัสสามันทิยังเอทาคณถาพันธทารเกนะมันทมัตตุโวสมันตาปริวาเรธมโวมุจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานาเพลวัง ยถาปวุสโกเมโคธนายันโจสาวิชุโกทัทโสปัจจุทาวัติสัมพุทโธอสยังวเส ตัจจสัพพังปิญญายาวะวะกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มรเสนาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอัตตปมะ เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวพุทธัสสะสาสนังวิตาราเคหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสสิโนมุทันติสหปเตหิสาวกเตชะเนสุตาติบทสูตรจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยะธรรมิกเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาพุทุงคังคาจะสะพัมมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตินันทิทัติชยชยคน คะคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนะเมรุราชพล นรชีชยชยคัมภีรโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุทธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสัตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันถกชยชยคัชคนณตุรงสุกระภุชงสีหะพยัคฆตีปาชยชยวรุณ มุขยาตาชิตชิจะเสนารีปุณสุทธินรตีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันติงสัทธาชยชยมังการารัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยลักขเส สุรพุชเตชา ชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัตตวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธ สาวังชยชยเมหา มเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรัมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณโควิรูปโกจันติมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยกะจะอุกุเวโรวรุโนปิ จะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตตโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมปฏิมันเตปโมทิตาชยันตถาพรัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมปฏิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมปฏิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมพุทธิมันเตปโมทิตาชยต ถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสาจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมะคะนามเหสีโนชายันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกเรอภิเสเกสพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะ พาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังขยกัมมังวจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินากตวานะปทักขินานิกตวานะพะรันพะ ละพันตัตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตโห ทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอาทิกตาทีคายุกสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโน รถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังวินิวาเรนตุจัสสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามาสุตตังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเจตวเนนากะปินติกัสสาระเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรม นิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภาชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปทาวาภิกเวตถาคตานานุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามะสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมัตถิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสัมมาธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตติอิทามะโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตปะ ภาสีตังอภินันตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยานะปาติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยถาติตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนังจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมะอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามารณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำ วันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมเหเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมตันติตัง ตังเวปเทกรตติสันโตจิคเตมุนีผู้นิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ ปัญจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวของ ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ เป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตาควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ จุโธอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอิวะประดุจดัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาท วยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสมโยสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตมรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอถะ เอถะสังสโยมีความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญานัง บุญญังโนอมุโน อนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอัสสมิงฐานเนอาทิคตาทิคายุกสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยะอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินางสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานะคาถายะเทวตาสันติวิหาร วาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทเนนะภวันตุปุจิตาสุติงกโรเตทาวิหารมันทะเลเทระจมัชฌานวกจภิกโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิคมาเทสลาสัปปา นะพุตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจอันตสัมภวาสังเสทชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิจจะ เตสัพเพปิทุกขสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทธลาจะปุคราสังโสโหตุสัมภโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธมโมสพเพปิธรรมัจจริโนวุติสัม ปาปูเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันตุกเรเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาชนิทุกขาพยปตาชนิพยาสุขปตาชนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโน เอทาวตาจามเหหิสัมมนังมุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทาภาวนาพิรธาโหนตุกฉันตุเทวตาคาถาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขันพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขันพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตา ปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโสสพเพพุทธาภลัปปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการ สาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญสาธุ